ฮัลโหล
ดูหน้าตอนนี้สิ
ขอดูหน้าหน่อย
เอ้ยทุกคนวันนี้แมวมาเป็นแบบสาวแว่นน่ารักครับไม่มีใครเข้ามาทางนั้นแหละ
かわいいです
ทำไมอะเข้ามาสิ
คอยเดส
ทุกคนเข้ามาสิ
ไม่มีใครเมนเลย
เม้นเร็วๆเม้นเร็วๆ
แม่เดี๋ยวนี้เอามาแล้ว
17 คน
71แล้ว
เย้
น้องบลาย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 หลานป้า
No
เฮ้ยมีเลย ไม่อยากให้มีเข้ากล้องด้วยชุดนี้เลยกลัว
ดูสิมิลินย
กลัว
เออ
กลัว
า
มีเลย เออ
โอ๊ยเจ็บ
คนนี้ดัน ดีครับเพ่
คาเพ่ มีคาเพ่ หืมคันขาเกิน
มีเลย
มิลินไหนออกมาสิ
มิลินออกมา
ไหนมิลินออกมาสิ
ตัดผมตลก
เธอออกมาได้หรือยัง
ได้หรือยัง
ทุกคนพวกหนูเก็บของออกจากหอแล้ว
เรา
เฮ้ยเศร้าอ่ะ
เศร้าอ่ะ
เออ
รู้ไหมว่าทุกคนอ่ะแบบเก็บแบบค่อยๆเก็บมาหลายวันมากแต่หนูเนี่ย
แต่ว่ายังไม่ได้เก็บสักอย่างเลย
เก็บวันเดียวหมดห้องแล้วจะกลับบ้านแล้ว
ยังไม่เก็บ
เก็บไปนิดเดียวเองยังไม่หมดเลย
ไม่อยู่แล้ว อยู่กันกี่คนเนี่ยมีมิลินบายเมลมิ้นลูกศรเย้นี่หันไปหาพี่ลูกศร
20 พี่สอน
เป็นอะไรอ่ะมิลินตัดผมอีกแล้ว โอ้ยเสียงมันดัง
วิบวับ
ฮะ โอ้ย
พี่น้ำ
วิบวับ
พี่เป็นหัวใจของคุณเลยนะเว้ย
พี่เขาเจ้าขโมยรีโมทแอร์เอ้า
เรา
จริง
จริงเหรอ
จริงเอารีโมทแอร์กลับบ้าน
ทำไมปล่อยเขาเจ้าแรปคนเดียว
แล้วทำไมพี่เขาเจ้าไม่ลงมาอ๋อ
พี่เขาจะกลับบ้าน
เอากลับบ้านแล้วเหรอ
กลับบ้านละ
ทวงรีโมทแอร์อยู่
ทวงรีโมทแอร์คืออะไรขโมยกลับบ้านเหรอ
เออเอากลับบ้านไปเลยแล้วพี่ไม่มี
ไม่
พี่หอ
ไม่
ดัดมือดัดมือ
พี่ก็เอาห้องหนูไปใช้
ไม่ ไม่
เอาของห้องการ์ตูนมาติด
เรา
มิ้นถอดเหล็กแล้วหน้าดึงฟันมาก
เก็บเดินมาบอกว่าขอจับหน่อย
<laughs> ขอจับฟันหน่อย
เก็บบอกว่าขอจับหน่อย โอ๊ย
โอ๊ยเจ็บ
โอ๊ยขอโทษ
แล้วทำไงแล้วก็
ใครอ่านพี่น้ำคืออะไร
แต่ว่าเขาขอแล้ว
คืออะไร
ก็ขอไปแล้ว
คือใคร
ใครไม่อาบน้ำหรือเปล่า
อะไร
แบบชีวิตแกล้งบ้า
4-2ลิเวอร์พูลเอ้ย เอามันก็ได้นะ 4-2 มันก็ขึ้นเป็นอันดับ4แล้วอะครับคือลิเวอร์พูลก็ตกกระป๋องไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อะไรอะไรพูดอะไร
แล้วดูมิ้นมอง
พี่ก็เอามาช่าง
มิ้นตลกอ่ะ ขอดูฟันมิ้นหน่อย
มีแต่คนบอกว่าอยากจิ้ม
ไหนขอจิ้มหน่อยดิ
รู้สึกเหมือนมิ้นเหมือนกระต่ายขึ้นอะ
เออ
ฮะ บูลลี่เหรอบูลลี่ว่าฟันเยินเหรอ
เอ้ยไม่มีใครพูดเลย
ใครพูดอ่ะ
เราเล่นนะ
ว่ากระต่ายไม่ได้แปลว่าฟันเหยินครับ
อืม
แรงมาก
แบคคอนแบ็คพิงเป็นไงสนุกดีใช่ไหม
ใช่ เป็ดอบน้ำผึ้ง32โอ๊ย แม
แมวทำไมทำ
วมันใช่เรื่องไหม
โอ๊ย
แมว มันติดกล้อง
จุ๊บเธอไง
อะไร
โอ๊ย
โอ๊ย
แมวมานี่นะ แมว
นิสัยไม่ดี
โอ๊ยเป็นอะไร
แมว
น้องบายทานข้าวยังไม่ได้ทานค่ะ เอ้ย
เฮ้ย
โอ้
ใครเปิดอยู่นะ
วีนมาก เสื้อมีลินน่ารักมาก
ขอบคุณนะ
เออน่ารัก เอ้ยเห็นฟัน
ที่เก๊
เมลขี้เก๊คืออะไร
ให้พี่เจ๊
พี่เก๋
อะไรคือขี้เก๊
เป็นเก๊เหรอหมายถึงว่า
เป็นเก๊
เป็นจีนนะของเก๊อะ เป็นของเก๊เหรอ
คืออะไรอะ
เป็นเจ๊เหรอ
อะไร
โอ๊ยไม่ไหวแล้วตลก
อะไรคือเจ๊ อะไรคืออะไรมิลินคืออะไร
อะไรฉันไม่รู้
มันคืออะไร
แมนยูแซงลิเวอร์แล้วเอ้ามันแน่นอนนะคะพี
ไม่อยากอ่านไว้แล้ว
่ ไม่
แมนยู
ลอลิกลอลิแมนยูไนเต็ดลอลิกลอลิแมนยูไนเต็ด
นี่มิลินใส่เสื้อแมนยูด้วย
มิลลี่ใส่เสื้อเป็นอยู่นะ
หน้าตาตลกมากอยากตาย
ไม่ค่ะน่ารักเนาะ
นี่มีคนบอกเกเรเปล่า
เกเร
โอ้เป็นคนเก๊เลย
เกเร
ของเก๊
เกเร
ของจีนของเก๊
มินเราจะโดนเราไปด้วยกันพี่ลูกศรหนีไปเถอะ ในห้องโอ๊ยมันเป็นอะไรเหรอฮะ หยุด บายเมนใครในดำชมพูทุกคนรู้ไหมว่าตอนแรกน่ะหนูเมนเจนนี่แต่ว่า พอ <laughs> ไปดูที่คอน
ขอเดี๋ยวถือกล้องให้
พอไปดูที่คอนใช่ไหมแล้วก็แบบว่าโอ๊ยพอแบบเห็นพี่โรเซ่แบบว่าตัวจริงคือแบบชีสวยมากแบบขึ้นกล้องมากคือแบบ
เหมือนตอนถ่ายจักรเตก
ออร่ามันจับอะ
ขอทายว่ามินชอบ พี่โรเซ่
ใช่อุ้ยเสียงดังมากรู้ได้ไง
ทำไมต้องมาชอบคนเดียวกันอีกแล้ว
เราก็ชอบพี่โรเซ่
เราก็ชอบเหมือนกัน
เพราะฉันชอบเขาอันนี้เรา
เห็นพี่
เออ เอ้ยชอบเหมือนกัน
เห็น ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้วพูดแล้วเพลงไม่ฟังเลย
ไอพูดมาสิคะ my baby ไหนก็ลองครับ my baby ลองเลยครับ
ลาเล่นลาเล่น
my baby
ไม่พูดแล้ว
ชอบหมาม่วงเหรอ
เออใช่กำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลย
ทุกคนรู้ไหมว่า ตอนนั้นที่แบบหนูดูอยู่ในคอนคือตอนแรกก็แบบเห็นแบบว่า
มาม่วง
เออแบบน่ารักมาก
ในแอปแล้วว่าแบบว่าพี่มาม่วงเขาแต่งแบบนี้แล้วคือ
เออ
พอไปเห็นจริงๆอะแบบพอมันขึ้นไปที่จอจริงๆคือมันตลกมากทุกคน
เออเออเลิศอ่ะ
เมนบายแบ็คพิง
กำลังจะพูดเมื่อกี้จะพูดเรื่องนี้แหละ
เมนบายแบ็คพิง
ขอบคุณค่ะ
ใช่พิงนี่ไงเราก็มีพี่โรเซ่แล้ว
โอ้
วาง
ในชีวิตจริง
มีพี่โรเซ่
กล้องนิ่งๆโอน
พี่โร
2,000 อ่ะ หาร 5
หารห้า
โอเคตามนั้น คือจบ
ไม่สิพอพี่ลูกศรไม่มายุ่ง
พี่ลูกศร ไม่มีอะไร
ปิดอยู่นั่นแหละเป็นอะไรแล้ว
พูดต้น
โอ้
ฮะ บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้า
ปีเล
ความเงียบที่ดังที่สุด ความเงียบที่ดังที่สุด ขอดูกล้องหน่อย เอ้ยฉันมีอะไรให้ดูฉันมีอะไรให้ดูฉันมีอะไรให้ดู
ขอดูกล้องก่อนได้ไหม ทำไมกล้องมันจะเป็นอย่างนี้เหรอวะ
น่ารักดี จ้า
เฮ้ยถ่ายดีปะ
ดี
อยากได้บ้างอ่ะ
ไม่มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู
อะไร
คือเมื่อวานใช่ป่ะไปห้องเพื่อนใช่ไหมแล้วแบบบอกมันว่าถ่ายรูปแบบนี้ให้หน่อยเดี๋ยวเปิดเล็บให้ดูนะ
ไอ้คุยกับใครเนี่ย
คุยกับทุกคนด้วย
อ๋อ
โอเค
อันนี้คือเล็บนี่คือเล็บ
อ่ะ
อันนี้คืออะไรใช่ไหม
อ่ะ อ่ะเลิศเลิศ
อะไรนะ spoil ชุดฮาโลวีนใส่อะไรได้บ้างอ่ะ
ไม่เลยอ่ะ
เธอ พี่มีคนบอกว่าเขาไล่ออกจากห้องหมดเลยเหรอ
เหมือน
เหมือน
เหมือนเลย
ความแตกต่างที่ลงตัว
เหมือนเลย อืมอ๋อ
เฮ้ยอ่ะบ้าง
โอ้พี่ลูกศรใครบอกพี่ลูกศรมีสติที่ดีนะ
แมนยูชนะอีกแล้ว
แน่นอน
ทำไมลิเวอร์พูลเป็นเงี้ย
น้องกายละเบบ เก็บกลับบ้านไปแล้ว
กระเบบกระเบบ
ไลฟ์นี้จะมีย้อนหลังไหมไม่ค่ะหนูจะลบทิ้งล้อเล่น
เอ้ยเศร้าอะ
หนูจะกินมันเข้าไป
<laughs> ล้อเล่นหนูจะกลืนลงท้อง
ทุบอยู่ใน
มันทำอยู่ในใจ
มันทุบอยู่ในใจ
มันทุบอยู่ในใจ อุ้ยนุ่มจริงด้วย
โอ้มิว
ฝากบอกคิดถึงพี่ลูกศรโอน 3,000 พี่ลูกศรคิดถึงนะ
โอเคเปิด QR เลย
โอนเลยล่ะ
ขอบคุณนะ3,000 บาท
เหมือนแล้ว
โอ้ยมันก็ชนอยู่นั่นล่ะ แอบหายเลยล่ะ
อ้าว
เออไม่เอาค่ะ
ขอโทษนะพี่โรสาไม่น่าทำแบบนี้เลย
เมื่อไหร่บายจะกลับบ้านบายกลับแล้วเนี่ย
เออ
คนเป็นลมยามุงจ้า
โอ้ยมาจิ้มจักรแล
โอนทางไหน 3,000 ส่งของขวัญให้หนู 3,000 บาท
เลยเลยเลย
แล้วเราเดี๋ยวเรามาหันกัน
เลยเลยแล้วเดี๋ยวเอามาหากัน
โอ้ยเจ็บแมว
โอ๊ย เดี๋ยวแว่นก็หัก double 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 แว่นหัก
ดับเบิลคิว
แว่นหัก double
หักเลยล่ะเพิ่งตัดมาเมื่อวานหักแล้วล่ะ
หักแล้วเพิ่งตัดมาเนี่ยดูมิลินตะกี้แล้วตะกี้ตอนออกมาจากห้องน้ำมิลินทำแว่นตกเลยตกพื้นเลย
จริงเหรอเมื่อวานเลยเหรอ เออเห็นละ ไม่เป็นไรนะ
ครับไม่ baby
ไม่เป็นไรนะ
ครับไม่ baby
อยากได้อะไร
ไม่เป็นที่
มีอะไร ของขวัญมีอะไรบ้างอะ
เออ ก็
ขอลูกชิ้นปลาระเบิด
คืออะไรอะ
มีด้วยเหรอ
อยากพูดมีอะไร
มีอะไรบ้างอะ
มีอะไรหรือเปล่าวะก็อยากพูดอะ
พาแวร์ไปไหนพาแวร์กลับบ้านแล้ว
พี่พาแวบิด บิดไม่มาเจอกัน
จริงพาแวร์บิดแพลบิดหด เราจะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้ว
ทุกคนจะไปไหนกันไม่ไป
พี่บอยคะแฟชั่นเป็นไงบ้างเฮ้ยแฟชั่น
จะไป
เฮ้ย
เลิศมากล่ะ
ก็เด็ดมีที เฮ้ยจริงปะ
ไม่ขอดูหน่อยเอ้ย
เขาแต่งใครมีคนแต่งหน้าให้ปะ
โอ้ no พี่ฮูบอก
อันนี้คือใครอ่ะพี่
ใครแต่งหน้าให้อ่ะ
พี่โฮปเหรอ
เหมือนพี่ฮู
คนไหนใครเป็นคนแต่งหน้าให้อะไรอ่ะการ์ตูนปะ
เฮ้ยใครอ่ะ
อ๋อแป๊บนึงนะ
อ๋อ
เฮ้ยสวัสดีเธอ
กาชาไปไหน อันนี้กาชาชาไปไหนไม่รู้
เข้ามาโลกจะย้ายบ้านแล้ว เข้ามาไหม
ชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างน้องง่วงเลยล่ะอย่าทำเกลืมอย่าทำเหมือนกันทุกคน
มาแล้วไปกันพี่
สิ้นเดือนมาจะส่งของให้เราขอบคุณค่ะ
เฮ้ยทำไมเขาถึงแต่งหน้าแบบนี้ได้ปะ
อะไรคือใครพี่บุ๊กเหรอ
ใครอ่ะ
คิดชุดไปเซลฟี่ไม่ออก หนูก็คิดไม่ออกเหมือนกัน
โอ้แต่มันเลย
อยากอยู่ BT หรือ N5 อยากอยู่ทั้งคู่ควบทีมเลยเลิศ
สวยจังเลยพี่ฮู
สวยมากเลยพี่บุ๊ก
กามาพอดีกาบุกห้อง ทุกคนหนูง่วงแล้วจะไปแล้ว อะไรพี่ฮะ อุ๊ยน้ำมนต์คืออะไรอ่ะ พี่น้ำมนต์มาเหรอ งง
เปลี่ยนลุคเหรอ
ไม่ทำไมพี่ถึงใส่แว่นเพราะว่า
กระเป๋าพี่
ถ้าหนูใส่หน้าพี่
ถ้า
โอ้ย
หนูใส่หน้า
ออกแนวหาเรื่อง
พี่จะกดปะล่ะ
ทุกคนรู้ไหมทำไมมิถึงใส่แว่นดูหน้าฉันสิ
เฮ้ยเขาตามมันลงไวมาก
เฮ้ยทำไมทุกคนตัดไวจัง
เอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ทำไมตัดไปลงไวจังอ่ะ
ทำไมให้
เออทำไมอ่ะ
ทำไมให้ ผมไปทำอะไรให้
ฮะ
อะไร
ไม่อุตส่าห์เลื่อนไปนะอุตส่าห์เลื่อนไป
ลาก่อนทุกคน
จะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอทำไมเร็วอ่ะ
เอาก็จะไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรเลย
อะไรพี่การ์ตูน อะไรอ่ะ
ขอโทษนะเพื่อน
ดูดิเดี๋ยวถ้าแว่นพังนะจะมาชดใช้ที่มิลินคนแรก
บายขอ2 นิ้วกับ1 นิ้วหน่อย2นิ้ว
หน้ามาฉันน่าเกลียดมั้ง
อันนี้
พี่การ์ตูนดูแว่นน่ารักไหมเป็นกรอบสีชมพู
หนึ่งนิ้ว
อันนี้หนึ่งนิ้ว
1 นิ้ว
อยู่ที่ไหนอ่ะอันดับอะไรวะอันดับสี่ปะ
4แล้วแมนยูแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมัน
สี่แล้วเหรอแล้วลิเวอร์พูลอันดับไหนนะ
น่าจะ6 ละ
ลิเวอร์พูลอยู่ข้างล่างนะ
ขึ้นมาได้เสมอ
มันแบบ
ขอดูหน่อย
ขึ้นมาได้เสมอแต่ก็โดนแซงไปแล้วนี่เนาะ
ขึ้นมาได้เสมอ
เมื่อวาน
แต่ก็ขึ้นมาไงเขา
คืน
ต้องการเวลาในการเตรียมตัว
คาเซเมโร
อ้าวอ้าว
คาเซโวมาโต
ตอนแรกใครมันบอกว่าแบบ แพ้ไม่เป็นไร แต่ว่าก็ยังอันดับสูงกว่าตอนนี้ก็แบบ
นอนได้ตื่น
ก็โอเค
คาเซเมโรจงเจริญ มาซาร่าจงเจริญ
คาเซโวมาโต
มาดู
ตืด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 
อะไรอะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อะไรอะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยฉันลืมคืนนี้
หนักเลยรอบนี้ลิเวอร์พูลจริงทุกคนจริง
ฉันลืมใส่ต่างหูตัวเอง
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะโหไม่น่าเลย
น้ำเธออ่านปะ
พี่น้ำยังไม่ได้
อยากได้มากเลยเด่นดาว
อะไรหรอ
ยัง
อะไรหรอ
เดนดาวเนเวอร์ได
เด่นดาว Never Die
อยากได้อะขออ่าน
โอ้
คืออะไร
ด้วยดิ
อยากได้เหมือน
อ่ะ
แต่ว่าตอน
อยากได้
กัน
นั้น
มากอยากได้มาก
ไปคีโนแล้วมันหมด
จริงเหรอนี่กะจะรอ
ใช่
ไปร้านหนังสือแล้วมันหมดใช่ไหม
พีป่ะ
ใช่จ้า
โอ้ว้าว
หมายถึงว่าไปซื้อร้านขนมครกแล้วมันหมด
ทุกคนรู้ไหมว่าไลฟ์หนูไม่เคยบินหนูลบเอง
ไปร้านขนมครก
แม่หนูลืมต่างหูไว้ข้างล่างเขาเก็บ
เธอใช่ไหม
ของยัง
คนนี้ที่เจอเธอฉัน
เก็บของ
ไม่ผ่านหรอทุกคน
คู่ชีวิตทำไม
ต่างหูหนูลืมไว้ในซอง
พี่แม่งทำให้ผมรู้จักการใช้ชีวิต
เราลงไปพร้อมกันได้ไหม
พี่เป็นหัวใจของผมเลยนะเว้ย
จะไปยังอ่ะ
ยัง
พี่เป็นหัวใจของผมเลยนะเว้ย
ขอบคุณ
บิ๊กแอดแม่งเรียกว่าผมลิขิตอะ
รู้สึกมันฟันเหยินมาก
ขอบคุณ
เธอใช่ไหม
อยากอ่าน
แต่ว่า
โอ้
ขอบคุณ
มันจบ
โอ้
ขอบคุณ
แย่อะ
โอ้
มันแต่ว่าถ้าซื้อมาเป็นมันจะเป็นแบบนิยายวายเรื่องแรกของพี่เลย
พี่คือหัวใจของผมเลยนะเว้ย
ก็ซื้อมาเลย
เฮ้ยเขาได้ยินด้วยพี่คือหัวใจของผมเลยนะเว้ย
พี่เป็นหัวใจของผมเลยนะเว้ย
พี่แม่งทำให้ผม
ผมไม่รู้ว่าบิ๊กแอดแม่งเอ้ยผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่
จำไม่ได้วะ
ได้รู้ว่าชีวิตอะไรสักอย่าง
บิ๊กแอดแม่งเรียกว่าผมลิขิต
ผมแม่งมีชีวิตเหมือนกันอะไรสักอย่างก็ไม่
เธอใช่ไหมยังงอน
โอ้ย เอาอีกแล้วนะคุณพี่ลูกศรคุณจะ
มากเหมือนกันดู edit ทั้งวัน
หัวชนอย่างเดียวเลย
edit เป็นร้อยเรื่องอ่ะ ใครมีเดดาวส่งมาให้พวกเราอ่านเดี๋ยวพวกเราเช่าส่งเข้าไป
พวกเดา พวกเดา
อะไรอ่ะ
อายาย อายาย
อะไรอ่ะ
อายาย
พูดอะไรอ่ะ
ยืนเป็นไททันเลย ก็เมื่อกี้ไปหันกล้องมา เราก็อย่างเงี้ย
ไม่ได้ห
เธอใช่ไหัม
น
ทำน้องไป ขออ่านหน่อย
เดา
เดี๋ยวขอเช่าต่อใครมีบ้างแฟนคลับคนไหนมี
ผมยิ่งสั้นๆอยู่
แดงทั้งตัว แดงทั้งตัว
ได้ทั้งตัวมี
ไม่ได้ ไม่ใช่
แดงทั้งตัว
เหมือนคนไม่อาบน้ำ
ไม่ได้หันไป
ก็ไม่ได้อาบจริง
ก็เมื่อกี้คุยกับพี่ลูกศรอยู่
แดงทั้ง
เธอใช่ไหม
โห นี่
พูดร้องเพลงอะไร
มีลินกินเจด้วยเหรอ
มิลินกินเจ
อะไร
มีลินกินเจด้วยเหรอ
อะไร ขอบคุณไม่ต้องมายุ่ง
ไปไหนอะจะไปไหน
จะไปไหนก็ไปโตแล้ว
โอ๊ยพูดอย่างนี้
พูดอย่างนี้ได้ไงอะพูดอย่างนี้ได้ไงอะฮะพี่น้ำพูดอย่างนี้กับผมได้ไง
เออ
ขอโทษไปบับ
ครับ
ไอ้เสง
ครับครับเอื้อ พี่ไม่จีน
พี่มิสทีน
พี่มิสติน
ข้าเจ้าไลฟ์อยู่เหรอนี่
อ้าวชนกันเลย
ใครเพิ่งตื่นป่ะคะ
ขอดูหน่อย
นาฬิกาปลุกพี่เอง
เอ้า
ผมหนูเชื่อแล้วพี่ตื่น
จริงเหรอ บนโลก
คือตอนแรกอะคือพอตอนแรกคิดว่าแบบจะ
นี่ค่ะเราก็ดูพี่ข้าวเจ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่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 
พักเลยคิดว่าจะตื่นสัก
เป็นอะไรอ่ะ
ผมโดนแทงที่หัวใจเพราะว่าผมอกหัก
อ้าวผม
ไม่เคยดูเหรอ
มิลินมีหนวดไหม
เธอใช่ไหม
ไม่เธอไม่ น่ารักอ่ะ
แฟนคลับเขาถาม
เธอใช่ไหมคนให้ฉันในโลกชีวิต
ร้องเพลงอะไรนะ
เจอกันศุกร์หน้าคือวันอะไรศุกร์หน้า
บิ๊กแอนเรียกว่าผมลิขิต
สุกร์หน้านี่ไงฮาโลวีน
31เหรอ
ใช่
เจอกันครับทุกคน
31 มีงานใช่ปะ
เธอ
มีสิจ๊ะ
ฮาโลวีนค่ะน้อง
ยังไม่รู้เลยว่าจะใส่อะไรไปดี
ยังไม่ได้เลือกชุดเลย
ยังไม่มีชุดเลยครับ
ทำยังไงดีอะกับโลกใบเนี้ย
ไม่มีชุดให้เลือกไว้ซ้ำ
ใส่ชุดนอนไปได้ไหมถ้าเราใส่ชุดนอนไปทุกคนจะ
ไม่ ใส่ชุดนอนไป
ถ้าเราหน้าสดได้ว่าแบบเป็นผี
มาเจอปะ
โอ้โห
หน้าสดเป็นผี
เดี๋ยวแต่งแบบตอนที่ไปนั้นอะ
spoil ชุดหนูยังไม่มีชุดเลยทุก
ไปไหน
ไปอันนั้นน่ะไปที่นครนายกอะ
คน มิลินแต่งเป็นโจรป่าปะ
มีแต่งโจรป่า
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่แต่เป็นโจรป่า
จริงเหรอ
เขาบอกธีม
ใช่จ้า
อุ้ยน่ารักว่ะ
พี่เขาบอกว่าเขาบอกธีมแล้วคุณน้องมีธีมด้วยเหรอ
มีตีมเหรอ
มีธีมค่ะมีก็ฮาโลวีนไงคะ
ไม่มีนี่ ธีมอะไร
ฮาโลวีนไง
ฮาโลวีนแล้วก็ตรุษจีนแล้วก็ตรุษไทย
เอ้าอันนั้นรู้แล้วหมายถึงว่าชุดอะใส่อะไร ก็ไม่มีธีมชุดหรือ
ใจเย็นใจเย็น
ก็ฮาโลวีนไงคะหนู
ไง ก็รู้แล้วก็
ตรุษจีนนี่แต่งเป็นสิงโตได้ปะ
เขามาบอกว่าก็มีธีมแล้วก็รู้แล้วว่าโอ๊ยไม่ได้วีนพูด
ธีมก็คือฮาโลวีนไงคะหนู
ตรุษจีนแต่งตรุษจีนแต่งเป็นสิงโตเลยปะ
ปกติ
ได้ครับ
แกงเป็นขนมจีนได้ปะ
คือรู้แล้วทุกคนว่าเป็นฮาโลวีน
ได้ได้ได้
ทุ่งแช่ทุ่งแช่
แต่งอันนี้เป็นดีกว่า
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ทุ่งแช่ทุ่งแช่
ฉันจะแบบเป็นอาเกีย
อาเกีย
เรียกว่าอะไรนะแป๊ะเจี๊ย
ไม่ต้องแต่งงานนะ
แปรเจียคืออะไร
เรียกว่าตัวอะไรอาแปะ
เจ๊บอกเป็นมัมมี่อ่ะ
เธอใช่ไหม
ไม่
เธอ
ทำใจไว้เป็นของ
หนุนไว้เป็นคู่ชีวิต
จะบ้า
เดี๋ยวนี้
โอ้ย
พี่แม่เป็นหัวใจของผมเลยนะเว้ย
ขำอะไร
พี่เป็นหัวใจของผมเลยนะเว้ย
มี
ขอบคุณ
พี่ไม่สิ้น
ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ผมอะไรวะแต่บิ๊กแอดไม่เรียกว่าผมลิขิตอะพี่
รู้แล้วทุกคนหนูรู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างหนูแค่ไม่รู้ไงว่าจะใส่อะไรไ
คาเซฮา
มาโต
ป
โคโนมิซากิเร
ไม่นานไม่ช้าฤดูใบไม้ผลิ
ไม่นาไม่ฉันดูใบไม้ผลิ
คงถึงเวลาในยามที่แสงแดดส่อง
ที่แสงแดดส่อง
ตึง
ถึงเท่าพื้นน้ำสี
เราในน้ำสีคราม
มีตึ้งด้วย
คราม
ตึง
จะบ้า
เรือนนั้นเล่นลงไปกำลังใกล้
ไปกำลัง โอ้ยใครอ่ะ
ไอ้ดูหน่อย
อะไรอ่ะ
พี่เม็กซิน
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
คอยดูด้วย
พี่ฮูบอ
พี่ฮูบอก
พี่ฮึบ
อุ้ย
พี่ฮิป ใครอะ
ไอเมนนั้น
เออ
คนอลังการงานสร้างคิดถึงพี่ฮุบจังเลย
เดี๋ยวเห็นมิลินเดี๋ยวด่าอีกเนี่ย
กลัวเป็นแผ่น
ตะโกนดังๆอย่าไป
เอ้ยฉันเองกดไลค์เลย
โอ้ยน่ารัก
อันแต่อันเมื่อกี้ไม่ใช่ฉันนะฉันเหรอ
เธอคะเพราะว่าเธอถ่ายกับฉันไง
ทำไมเธอยังไม่ไปกดไลค์เธอกดไลค์ติเธอหรือยัง
ทำไมเธอไม่แนะนำให้ฉันดูแย่อะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ทุกคนเราจะไปแล้วเพราะว่าแบต
เธอก็นายน่ารัก
เดี๋ยวไป
เราจะหมด
เธอเห็นเรา
ไง
แล้ว
เป็นเรื่องสำรอง
แบตเราจะหมดแล้วทุกคน
อะไรคะสุดสวย
ลาก่อน
แอดแท็บ 13
ไอ้ไม่ได้เป็น
เฮ้ยเห็นมิลินอีกแล้วก็อย่าโผล่มาสิ
ผิดไหมจะว่าไปแล้วมิลลี่ผิดไหม
ผิดแล้วทำไมไม่นั่งล่ะ
แฮชแท็กปกป้องมิลินเพราะว่าจะไปแล้ว ไปแล้วอ้วนบ๊ายบายพวกอ้วน
บายทุกคน บาย
บ๊ายบาย
นี่เป็นไงล่ะ skill หลบกล้อง
skill แบบว่าแย่มากไม่เป็นไรนะ
bye
bye bye
bye bye
bye bye
bye
bye bye bye ไลฟ์บอก
ไม่เบลมา bye bye
ฮะ
ปิดไลฟ์แล้ว
กำลังจะปิดแล้ว
bye bye
เอา bye
มาแล้ว
bye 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 เอามี
ไปกลับแล้วเหรอ
bye bye bye
บ๊ายบาย
ลาก่อน